ซันไรหอมมากค่ะเพื่อนๆหอมจริงๆตัวนี้ก็คือเป็นชุดเซตน้ำยาล้างจานนะคะเราซื้อมาจากร้านเคมีพันนะคะอยู่หน้าธนาคารธกส.ของสุพรรณบุรีนะคะเพื่อนๆชุดเซตนี้ก็คือทำทั้งหมดได้ทั้งหมด20 ลิตรนะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็น สิ่งที่เขาให้มาก็คือมีวิธีทำแล้วก็จะบอกนะคะว่ามีอะไรให้มาบ้างนะคะกรดมะนาวค่ะ ผงฟองเพิ่มฟองนะคะจัดความมันค่ะหัวเชื้อ N70 นะคะตัวนี้น่าจะแต่งกลิ่นค่ะเพื่อนๆเป็นน้ำมัน เพิ่มความข้นนะคะหรือเกลือนั่นเองค่ะสีนะคะสีผสมอาหารส่วนตัวนี้น่าจะเป็นกันเสียนะคะเพื่อนๆแต่ปอยจะไม่ใส่นะคะนี่ก็คือทั้งหมดในราคา220 บาทนะคะหากเพื่อนๆหาซื้อแถวบ้านไม่ได้นะคะปอยจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อผ่าน Lazada ได้ค่ะแต่ว่าราคาอาจจะปรับเปลี่ยนตามระยะเวลาหรือกาลเวลานะคะแล้วก็ปริมาณที่เราจะใช้ด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นอีก ส่วนประกอบหนึ่งค่ะก็เป็นมะกรูดต้มนะคะ เราใช้เวลาตุ๋นประมาณ1ชั่วโมงนะคะแล้วเราก็จะกรองเอาแต่น้ำนะคะเพื่อนๆร้อนๆอยู่เลยค่ะ อันดับแรกนะคะใช้หัวเชื้อ N70 นะคะเทลงไปก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วนำเกลือนะคะ ผสมลงไปนะคะ ปอยจะใส่ลงไปแค่ครึ่งถุงนะคะ แล้วก็กวนไปในทางเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วเติมน้ำลงไปค่อยๆเติมนะคะเพื่อนๆสัก1ลิตรก่อนนะคะ เพื่อให้ N70 ละลายค่ะ โอเคเติมลงไปอีก500 ml นะคะเมื่อสักครู่เราเติมลงไปแค่500 ml นะคะ ตัวนี้คือ F24 นะคะหรือตัวขจัดคราบมันนะคะ เทลงไปเลยจ้า ส่วนนี้คือเมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะเราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะส่วนนี้จะเป็นน้ำมะกรูดที่เราต้มนะคะแล้วปอยก็เอากรองเอาแต่น้ำนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ในราวๆ1ลิตรนะคะ เราก็จะผสมผงฟองลงไปค่ะตัวนี้เพื่อนๆไม่ต้องรอให้เย็นมากนะคะให้พออุ่นนะคะ แล้วผงฟองเขาจะแตกตัวได้ง่ายค่ะ ตัวนี้คือเพิ่มฟองนะคะ ร้อนเลยแหละ ส่วนนี้ปอยจะมาผสมกรดมะนาวก่อนนะคะ เราจะใส่น้ำทั้งหมด1ลิตรนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ปอยเตรียมน้ำไว้ทั้งหมด 18 ลิตรค่ะ แล้วก็รวมกับน้ำมะนาวที่เราต้มอีกลิตรหนึ่งเป็น 19 ลิตรนะคะ เราเอาเท่านี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้คือกรดมะนาวนะคะ ช่วยในเรื่องของการขจัดคราบค่ะ จะละลายไว้ก่อนนะ ระหว่างกวนผงฟอง คือที่ไม้พายหมดนะคะเพื่อนๆ เราก็ใช้ในการเขย่า คือเขาละลายมากค่ะกรดมะนาว เขย่าไปเขย่ามาละลายหมดแล้วนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะพักไว้ก่อนเนาะ คือความผิดพลาดที่งดงามนะคะเพื่อนๆ คือเราตามจริงเราจะต้องใส่ผงฟองลงไปก่อนนะคะ แล้วค่อยๆเติมน้ำเพราะเขาละลายยากมาก แตกยากมากนะคะ ทุกครั้งที่ปอยทำปอยจะไม่ใช้ผงฟองนะคะ ใช้แค่ N70 กับเกลือเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มจะละลายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเติมผงฟองลงไปนะคะ จากกะละมังใหญ่ที่เราพักไว้นะคะ ลำดับต่อไปหลังจากที่ผงฟองละลายแล้วเราก็ค่อยๆเติมลงไปนะคะ กับหัวเชื้อที่เราได้กวนไว้แล้วนะคะ ส่วนนี้ปอยลืมบอกเพื่อนๆนะคะว่า ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีน้ำสมุนไพรใช้เป็นน้ำอุ่นก็ได้นะคะ ผสมกับผงฟองนะคะ หลังจากที่ทุกอย่างเข้ากันเราก็เติมกรดมะนาวที่ละลายน้ำไว้1ลิตรลงไปนะคะ คนกันต่อเลยจ้า ส่วนนี้คือสีผสมอาหารนะคะ เติมสีลงไปเลยจ้า เมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เพื่อนๆเราจะเติมน้ำที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดนะคะ ลงไปค่ะ โอ้กระมังรั่ว งานเข้าค่ะเพื่อนๆกระมังรั่ว เดี๋ยวเราต้องทำการเปลี่ยนกะละมังกันก่อนนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เปิดปะด้วยเหตุการณ์กะละมังรั่วนะคะ เราก็ได้เปลี่ยนกะละมังเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามากวนกันต่อค่ะ อาจจะล่าช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากะละมังลูกนี้ปากมันบานเนาะเพื่อนๆ เวลากวนมันก็กระชอกนะคะ เราไม่มีลูกใหญ่กว่านี้อีกแล้วค่ะกะละมัง ให้เพื่อนๆสังเกตความข้นหนืดนะคะ หากกวนน้ำแล้วก็หัวเชื้อที่เราผสมกันทั้งหมดลงไปแล้ว แต่ว่าเขายังไม่ค่อยข้นหนืดนะคะ เดี๋ยวเราเติมเกลือที่เหลือลงไปค่ะ ปอยก็จะใส่ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะใส่เป็น เนี่ยค่ะ เป็น แต่งกลิ่นนะคะ น่าจะเป็นกลิ่นมะนาวนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดมดูไปพร้อมๆกันนะคะ กลิ่นมะนาวจริงๆค่ะ เราจะมีทั้งกลิ่นมะกรูดจากธรรมชาติ แล้วก็มะนาวจากกลิ่นแต่งกลิ่น จากที่เราซื้อมาในเซตนะคะ หอมอบอวนกันเลยค่ะ มะกรูดต้มก็หอมนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราจะค่อยๆเติมเกลือที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ ลงไปค่ะ ยังไม่ต้องเติมทีเดียวนะคะ ค่อยๆเติมลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็จะได้ซันไรออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเราจะพักทิ้งไว้อย่างต่ำก็6ชั่วโมงนะคะ หรือจนกว่าฟองจะยุบนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เวลาผ่านไปประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ เรารีบนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนแมลงเยอะมากค่ะ กลัวแมลงลงซันไลนะคะ นี่ก็มีแล้ว1ตัวดำๆนี่เนาะ เราก็เลย ใช้ฟองน้ำนะคะ ในการตักฟองออก แล้วก็เดี๋ยวเราจะกรอกใส่ภาชนะนะคะ ภาชนะของเราเราก็ใช้เป็นแกลลอนน้ำมันพืชอันเก่านะคะ ตัวนี้จะมีปริมาณ 17 ลิตรนะคะ ก็น่าจะเกินนะคะ เพราะว่าส่วนนี้เราจะได้น่าจะได้ประมาณ 20 ลิตรอะค่ะเพื่อนๆ ตกประมาณลิตรละ 11 บาทเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ ประหยัดมากๆ แล้วก็ซันไลหอมมากค่ะเพื่อนๆ ส่วนนี้ดีมากๆเลยค่ะ ปออยากแนะนำให้เพื่อนๆทดลองทำไว้ใช้กันนะคะ ประหยัดเงินจริงๆค่ะ ตั้งแต่เราทำซันไลใช้เองนะคะ เราไม่เคยซื้อมาก็เกือบ2ปีแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเราก็จะกรอกใส่ภาชนะนะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้ซันไรหอมมากค่ะเพื่อนๆหอมจริงๆค่ะ สีสวยด้วยนะคะ สีออก
เพื่อนที่รับชมมากๆนะคะหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์
ข้นเลย อัตราส่วนที่เขาให้มานะคะพอเหมาะพอเจาะมาก
กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย